คุณ advance เงินบริษัทไปเป็นแสน แต่กว่าจะเอาบิลมาเคลียร์หมดตั้ง 2-3 เดือน มันหมายความว่าอย่างไง หรือว่ามัวเสียเวลาหาใบเสร็จมาให้ครบ แล้วดูใบเสร็จของคุณแต่ละใบ ไหนไหนก็เสียเวลาตั้งนาน จะหาให้มันเนียนกว่านี้ก็ไม่ได้ นี่ คุณดูใบนี้ เขาพูดพลางหยิบเอกสารตรงหน้ามาพลิกหน้าที่คั่นเอาไว้ แล้วยื่นให้ผมดู ค่าอาหารเลี้ยงนักข่าว 18,000 พวกคุณสั่งอะไรมากินกันนักเหรอมันถึงได้แพงขนาดนี้ เอาไม่เป็นไร แพงก็แพง entertain นักข่าวทั้งที แต่คุณดูเลข1ข้างหน้าเลข8นี่สิหมึกมันคนละสีกัน ตกลงว่า 18,000 หรือแค่ 8,000 แล้วคุณเติมเลขเอง เจ้านายผมหยุดนิดนึง เขาจ้องหน้าผมนิ่งๆ ปล่อยให้ผมใช้ความคิดอย่างหนักว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกทีเขาเคยยอมอนุมัติค่าใช้จ่ายให้ผมทุกครั้ง และผมก็มักจะแซมเจ้าพวกใบเสร็จแปลกปลอมนี้เข้าไปทุกครั้ง หรือว่าครั้งนี้เขาเพิ่งจะสังเกตเห็น ไม่น่าจะเป็นไปได้ ผมนิ่งคิด แต่ยังนึกหาข้อแก้ตัวไม่ได้ แล้วยังบิลค่าน้ำมันพวกนี้อีก คุณขอเข้ามาทั้งเล่มเลยหรือไง เลขที่ใบเสร็จมันถึงได้เรียงกันแบบนี้ ผมได้แต่นิ่ง ลองพูดออกมาแบบนี้ก็ไม่ต้องแก้ตัวกันแล้ว เพราะมันผิดเห็นเห็น บางทีอาจเป็นเพราะเรื่องงานเปิดตัวสินค้านั่นที่ผมทำผิดพลาดไป เขาคงโกรธเรื่องนั้น ก็เลยพานจับผิดไปเสียทุกเรื่อง อย่างนี้ผมคงลำบากหน่อย แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายแรงจนคุณวิโรจน์พูดออกมาว่า
แล้วสนใจก็ลองคลิกไปดูรายละเอียดตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับบทตัวอย่างของหนังสือเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ